สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นค่ำคืนสุดท้ายของปีนะคะและวันนี้ MAEYAGO ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักวัฒนธรรมหรือประเพณีที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคมของคนสเปนนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ประเพณีที่ว่านั่นก็คือการกินองุ่น 12 ลูกนะคะตามจังหวะของเสียงระฆังในช่วง 12 วินาทีสุดท้ายค่ะ ก่อนเข้าสู่วันใหม่นั่นเองค่ะ ก่อนถึงเวลา 12 วินาทีสุดท้ายของปีนะคะ สมาชิกในบ้านก็จะร่วมรับประทานอาหารเย็นกันก่อนค่ะ และก็จะรอเวลาจนกว่าจะเข้าสู่ช่วงเวลาการกินองุ่นค่ะ นี่นะคะ ก็คือหน้าตาขององุ่นที่เตรียมไว้นะคะ 12 ลูกค่ะ พอถึง 12 วิสุดท้ายก็
Escúchame, cada vez que suena una campanada, una, pero tranquilo. Ten cuidado, no te atragantes, ¿eh?
Enseguida.
Pero
Si ya tiene
Tranquilo.
se
muchito.
acabó. No, ¿por qué no?
Para que no.
Tranquilo, ¿vale? No te atragantes, ¿vale, cariño?
No.
Masticamos bien y tragamos bien, ¿vale?
Que viene, que viene.
ติ้งติ้ง cada una, ¿vale?
No, pero despacito, no hay que comerla rápido.
No, ahora son las 4. Tin, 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 no. No, todavía no.
Tres. Tres.
เริ่มแล้วนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วเหลือ 12 วิสุดท้าย
Una.
No.
Ahora, una.
Bien. Bien.
Despacito.
¡Feliz 1922!
Bien.
Happy New Year!
Besito.